นะครับเตยล่าอีหลามาเซอร์ไพรส์อีพอนำนะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับเซอร์ไพรส์พ่อต้นนะครับ เอามาลัยมาให้พ่อต้นบนเวทีตอนเตยล่านะครับ Happy Birthday พ่อต้นนะครับ คุณพ่อพี่น้อง เอช บี ดี พ่อต้นจากน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ที่ลาสิมาเจิมรถให้แล้วพี่น้อง
สงสัยสนใจ สนใจจะขั้นบ่อุ๋งอิ๋ง
สนใจว่าต้องเปิดแอร์เด้ต้องเปิดแอร์เพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวพอจะเปิดแอร์ให้
<laughs>
ยังไม่
เฮ้ยเอาเฮ้ยบอกเห็นบ่
จอดแห้งดีนี่ล่ะ
สามหัวเลย
จอดแล้วแหละ คาถานี้ ชาจะรถให้ดีเรียบ
โอ้ยลูกว่าเป็นหมอลำก็คือสิบ่ได้ ขี่รถงามเนาะ
ขอบคุณเพิ่นตัว
ก็ขอบคุณ เอฟ ซีทั้งหลายเด้อ
<laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขอบคุณทุกแรงใจทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกแรงผลักดันนะคะ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุน ขอบคุณ พ่อโจแม่นุชนะคะ ขอบคุณบารมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณอีหลาอุ๋งอิ๋งนำนะคะ ขาดบ่ได้เลยก็คืออีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะผ้าพ่อผ้าแม่มีงานนะคะ มีงานทุกวันมีงานเต็มทุกวันนะคะ มีงานก็มีเงินนะคะ พี่น้อง รักองค์กรนะคะ ซื่อสัตย์ต่อองค์กรกะเจริญไปนาค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะบ่รู้สิสรรหาคำใดว่ามาแทนก็ว่าขอบคุณนะคะ พี่น้องมีได้ทุกมื้อนี้ก็คือ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงบารมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะคะ มีอยู่มีกินมีใส่นะคะ นี่บ้านหลังนี้กะ ย้อนเข้ามาบารมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงย้อนอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะต้องขอบพระคุณหลายๆนะคะนี่ อีหลาผ้าหาเงินเนาะ พาหาเงินหางานนะคะ อีหลาดังพ่อพ่อแม่แม่กะดังไปนำนะคะ คนหูจักหลายต้องขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้อง
บ๊ายบายครับยายไร ปักมูลให้ได้มาแรง
กิน
<laughs>
กิน กินคืออ้วนเลยนะกิน
ไปกินคืออ้วน
อีหลาไม่มาจังชี
เออ
ว่าอีหลาบ่แม่นของแม่ แม่จินบ่มีแฟน
เดี๋ยวเสียวน้ำโชค เอาน้ำโชคมาให้ เดี๋ยวเสียวน้ำโชคมาหาเป็นหมูนะ
ก็รู้บ่พี่น้อง
ฮะ
เอาเอามาให้ในมือ ขอโทษแม่จิน
เดี๋ยว จ้า
พี่น้อง
นี่ละพ่อ นะเชิญแม่กันเลยบ่เชิญแม่จินบ่
แม่จินละตัวละ
ล่าสุดเป็นแม่จิน
ก็ถามพ่อก็ถามไผ
พ่อต้น
ถามพ่อต้น
ต้นพ่อต้นให้จีบไม่จีบ
ฮะ
ไม่กินแล้วพ่อต้นจีบกัน
โอ้ยแม่จินมาจีบพ่อ
นี่ยังมาถามยังนี่
ผู้ได้จีบกันปะนะ
ตอบลูกไหมเจ้า
ฮะ
ผู้ใดไม่จีนหรือพ่อต้นจีบ
อันบอบอ
เขาบอกว่าพ่อให้ผู้หญิงไปจีบผู้ชายเขาบ่ดีต้องพ่อต้นนั้นไปจีบแม่จินมันจะถือ
บ่ อันนี้
ที่เขา
อันนี้แม่จินมาจีบพ่อต้น จีบหน้าเวทีเลยเด้
แล้วเที่ยที่แม่จินจะไปขอพ่อต้นก็ได้
แล้วแม่จินก็ไปเข้าพ่อต้นเพราะว่าแม่จินเป็นคนจีบสิ
อ๋อประเด็นนี่อ๋อ
บ่แม่นดอก พ่อต้นเราเล่นซื่อ
โอ้ ประเภทนี้เขานั่นต้องให้ฟังผู้ชายมาจีบ
แม่ผู้ชายต้องไปจีบแม่ยิ่ง
ให้ผู้หญิงไปจีบผู้ชายนะมันจีบประเภท
เออเอาดีละดีละดีละเออนั่นละนั่นละไอ้ผู้ชายมาจีบละดีแล้ว
ไม่มาไม่ได้แล้ว
ก็จอดนอนครับไม่ไหว
ข้างหลงทาง
จอดนอน
รถ
มาบ่ทัน
ป่าจ้าค่าจอดรถ
ค่ายังนี่ ค่ายังนี่
ค่าจอดรถจ้า
ค่าจอดรถ
จอดจอดอยู่นี่บ่ได้เด้อจ้า
ไม่ยังจ้า
นะ
ได้จ้าจอดตันไว้นี่ละจ้าได้จ้า
ล่าสุดเอาน้ำพอแล้วยี่สิบบาท ค่าจอดรถเอาเราเงิน ยี่สิบบาทไปเหรอ
ว้าย
ไอ้ตำบักหุ่งยังไม่ได้กินเลยนี่
ใช่แล้ว
Happy birthday
ดู
เครียดไม่ได้เห็นยังเครียดเลยมิตรหัก มิตรหัก
บ่แมนบ่ใน ในไลฟ์สดบ่แมนจะเว้าอีหยังหลุดออกไปให้ลูกสาวบ่
เออพ่อต้น เครียดจากพ่อขอโทษเด้อ โอ้ยเครียดไป ไม่ยังเนี่ยมีความหมาย
เราไม่หยังเลยล่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ขอบคุณครับ ขอบคุณลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่เซอร์ไพรส์พ่อต้นนะครับ ผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมที่มีกล้องหลายๆกล้องนะครับผมขอบคุณหลายๆครับโอ้ยว่ามีหยังเว้ยว่ามันมีหยังคือบ่เฮ็ดให้ลูกกันเลยห้องให้จักเสียสนอก
ก็ได้ดอกเบ็ด
เสียใจอยู่
โอ้นะครับขอบคุณขอบคุณลูกสาวนะครับก็ขอให้
เห็ดหนางงเลย
ลูกสาวอุ๋งอิ๋ง
หนาลา
เฮงๆปังๆดังๆไปทั่วโลกดังๆทะลุฟ้าไปเลยเด้อ ครับขอบคุณทุกคนครับ
Happy birthday to you
ขอให้พ่อต้นดังๆคือลูกหญิงเด้
เออ
อ
อย่าแกล้งได้ว่าบ่ดับ
เออ โอ้มีของขวัญด้วยเหรอ โอ้ ของขวัญ บาท
จ้าเลยจ้า
โอ้
ว่าคือของอบตจ้ะ
จากเสียงเปียวมามันเป็นตัวชู้ชู้ชู้ลง
สุดยอดเลย แต่ผมก็ยังดีใจแทนบอร์ดดีใจกับอุ๋งอิ๋งว่าเด็กน้อย
อ่า เอาตัวกับพ่อเขาพูดหนึ่งเรื่องกันดีใจตัว
ผมกับพ่อผู้หนึ่งครับ ดีใจที่ว่าเด็กน้อยสิบหกปีสามารถเฮ็ดเฮ็ดให้คนทั้งประเทศทั้งโลกนะครับได้ฮู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากคนที่บ่เคยติดตามหมอลำเลย
อ่า
จากคนที่บ่เคยเบิ่งหมอลำเลยเพิ่นก็มาฮู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงย้อนคำว่าอุ๋งอิ๋ง
โอ
ย้อนอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่คือคือความเปลี่ยนแปลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
้ อ่าอ่า
นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่ครั้งยิ่งใหญ่เลยล่ะนะครับ
อ่า อ่า
มันเป็นที่กระแสที่อะไรที่แบบ ผมยังดีใจอ่ะ ที่น้องเข้ามาแล้วทำให้ทุกคนทำให้ในวงทำให้บอสทำให้ซอมีงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ่าให้ทุกคนมีงานขึ้นเรื่อยๆ
นะครับ แมนครับ คือ
สุดยอดสุดยอด
งานส่วนมากก็เป็นศรีสะเกษผมได้พี่น้อง
นี่แล้ว
ศรีสะเกษหลายแห่งปีหน้าคือศรีสะเกษล้วนๆหลายคักเพราะว่าเพราะเป็นหยังวะตีลูกหลานที่ดังได้คือลูกหลานศรีสะเกษบัดนี้
ครับ เพิ่นสนับสนุนลูกหลานเพิ่น
แมนมานี่พี่น้องศรีสะเกษเพิ่นเลยอยากเห็นลูกหลานเพิ่นบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงเพิ่นอยากเห็นลูกหลานเพิ่นล่ำบนเวทีอยากเห็นอุ๋งอิ๋งอยากเห็นอุ๋งอิ๋งใครก็อยากเห็นอุ๋งอิ๋งเพราะว่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นซุปเปอร์สตาร์ซุปเปอร์สตาร์คนน้อยๆตอนนี้ได้แล้วครับตอนนี้เออ
อ่าสุดยอดมุมมองเพิ่นสุดยอดเอ้าขอบคุณท้ายคลิปนี้ขอบคุณต้นวิมลชัยฝากกดติดตาม
สุดยอดครับ ครับผม
YouTube ช่อง
ช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับ แล้วก็ช่องอ่าต้นวิมลชัยสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ
ครับฝากน้ำ
ต้นวิมลชัยแฟนเพจครับ
ฝากน้ำ
ฝากน้ำครับ
ครับทั้งเพจทั้ง
ขอบคุณครับ
YouTube
ตั้งเพจทั้ง YouTube ครับผม
ครับอ่าโอเคเพื่อนอยู่ดีมีแฮงเอา
ขอบคุณครับ ครับ